สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ไม่ได้มาสอนนะครับแต่จะเป็นการรีวิวแอปพลิเคชันนะครับที่พัฒนาขึ้นมาเป็นเวอร์ชันแรกนะครับชื่อแอปว่าแอปนักเรียนชนะนะครับของโรงเรียนนะครับ วิธีการใช้งานนะครับเมื่อติดตั้งแอปเสร็จนะครับมาหน้าแรกแบบนี้ก็แตะ1ครั้งที่หน้าจอเลยนะครับก็จะเป็นการประกาศข่าวสารนะครับจากทางโรงเรียนนะครับว่าให้ทำอะไรยังไงนะครับมีข่าวใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ จากนั้นนักเรียนก็แตะเข้าใช้งานนะครับ เมื่อแตะเข้าใช้งานก็จะไปเจอเมนูนะครับประกอบไปด้วยนะครับ ข้อมูลโรงเรียนฝ่ายบริหารครูผู้สอนตารางเรียน แล้วก็ข้อมูลนักเรียนนะครับในเวอร์ชันแรกนี้เราทำแค่นี้ก่อนนะครับ เมื่อนักเรียนแตะไปที่ข้อมูลโรงเรียนนะครับก็จะประกอบไปด้วยประวัติโรงเรียนนะครับตาโรงเรียนอะไรต่างๆนะครับที่เป็นรายละเอียดนะครับ สีประจำโรงเรียนเอกลักษณ์ปรัชญาคติธรรมอะไรก็ว่าไปนะครับเพลงประจำโรงเรียนนะครับรวมทั้งข้อมูลนักเรียนปัจจุบันนะครับว่าตอนนี้แต่ละชั้นมีชายหญิงกี่คนนักเรียนรวมทั้งหมดกี่คนนะครับเมื่อแตะ back กลับมาก็กลับมาที่หน้าเมนูหลักเหมือนเดิมนะครับจากนั้นก็มีข้อมูลแนะนำฝ่ายบริหารนะครับ แล้วก็นะครับ เมนูครูผู้สอนนะครับ ถ้าแตะเข้ามาที่เมนูครูผู้สอนเนี่ยก็จะมีทั้งหมด8กลุ่มสาระนะครับ ถ้าแตะเข้าไปที่กลุ่มสาระนะครับก็จะมีรายชื่อของคุณครูแต่ละท่านในกลุ่มสาระนั้นนะครับ เมื่อแตะเข้าไปที่คุณครูคนนั้นนะครับก็จะเห็นรายละเอียดนะครับของแต่ละท่านนะฮะว่า มีลิงก์นะครับเรียนออนไลน์นะครับ ชื่อลิงก์อะไรนะครับโดยที่นักเรียนไม่ต้องไปจำเลยนะครับแล้วก็จะมีตารางสอนของคุณครูด้วยนะครับ เมื่อนักเรียนแตะไปที่ลิงก์นะครับมันก็จะเป็นการเปิดเข้ามาที่นะครับ เว็บสอนออนไลน์ของคุณครูคนนั้นนักเรียนก็สามารถที่จะเข้าไปเรียนนะครับเข้าไปทำใบงานใบความรู้ได้เลยนะครับ ทีนี้นะครับเมื่อนักเรียนนะครับ แตะมาที่นะครับตารางเรียนนะครับในเมนูตารางเรียนเนี่ยนักเรียนนะครับไม่ต้องพกตารางเรียนมาโรงเรียนอีกเลยนะครับ แตะดูในแอปได้เลยนะครับว่าวันนี้นะฮะเราเรียนวิชาอะไรอันนี้ม.1 นะครับม.2 นะครับมีห้องก็เลื่อนดูเลยนะครับม.3 นะฮะ มีกี่ห้องก็เลื่อนตารางของห้องตัวเองนะครับม.4 ม.5 ม.6 ตามนี้นะครับ แล้วก็นะครับเว็บโรงเรียนนะครับตัวนี้ก็จะเป็นช่องทางสื่อสารนะครับนักเรียนสามารถที่จะแตะเข้าไปที่เฟซแฟนเพจโรงเรียนนะครับหรือว่าเว็บไซต์ของโรงเรียนผ่านเมนูนี้ได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแอปนักเรียนชนะเวอร์ชันแรกนะครับที่พัฒนาขึ้นมานะครับแล้วก็นักเรียนก็จะได้ใช้ประโยชน์นะครับในการใช้แอปพลิเคชันนี้นะครับ แล้วก็นะครับมีข้อมูลนักเรียนกรณีที่นักเรียนชอบลืมนะครับรหัสประจำตัวหรือเลขประชาชน13 หลักของตัวเองในการกรอกข้อมูลอะไรเงี้ยนะครับก็จะมีข้อมูลตั้งแต่ม.1 ถึงม.6 เลยนะครับทุกคนนะฮะก็จะมีข้อมูลให้นักเรียนสามารถที่จะเข้ามาใช้ข้อมูลของตัวเองได้นะครับอย่างเงี้ยนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ นี่คือรีวิวนะครับแอปพลิเคชันนักเรียนชนะของโรงเรียนนะครับ ซึ่งพัฒนามาเป็นเวอร์ชัน1นะครับ ซึ่งจะอัปเดตในเวอร์ชันต่อไป มีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจบ้างก็นะครับจะพัฒนาต่อนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็มารีวิวเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ